ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับมาพบกับคุณหมอสุรัตน์ที่จะมาคุยนะครับกันถึงเรื่องการรักษาโรคปวดศีรษะไมเกรนวันนี้จะมาคุยกันสั้นๆนะครับ คือการรักษาโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยจริงๆมันจะมี concept ของการรักษาโรคปวดศีรษะไมเกรนอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการการรักษาผู้ป่วยคนหนึ่งให้ ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีแนวคิดนะครับให้รู้นะครับว่าการจะรักษาโรคปวดศีรษะไมเกรนนี่เราจะรักษาอย่างไร การดำเนินโรคของโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้สไลด์ตัวนี้เป็นสไลด์ที่คิดว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเป็นสไลด์นะครับที่ จั่วหัวว่า migraine is a dynamic disease หรือว่าไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่ มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูในตัวของวงกลมด้านล่างนะครับที่อยู่ใต้ตรงสมองเนี่ย ก็จะเห็นว่าวงกลมตัวนี้นะฮะจะ represent นะครับ จำนวนวันที่มีอาการปวดศีรษะของผู้ป่วยแต่ละรายนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่อาการปวดน้อยๆก็คือ 1-2 วันนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการปวดมากขึ้นก็ 3-7 วัน นะครับถ้าปวดมากขึ้นไปอีกก็ 8-14 วัน นะครับแล้วก็ถ้าปวดมากที่สุดเลยนะครับก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 15 วัน นะครับจะเห็นว่าการที่จะตัดมากกว่าหรือเท่ากับ 15 วันเนี่ยก็คือเป็นโรคปวดศีรษะไมเกรนเรื้อรัง นะครับเพราะว่าในแง่ของอาการปวดศีรษะไมเกรนเรื้อรังเนี่ยนะครับ ไม่ได้ดูระยะเวลาเท่านั้นนะฮะแต่จะดูเรื่องของความถี่ด้วยคือต้องมีอาการปวดศีรษะเนี่ยมากกว่า หรือเท่ากับ 15 วันเนี่ยนะครับติดต่อกันมากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดอาการปวดศีรษะในน้อยกว่า 15 วันเนี่ยเราเรียกว่าเป็น episodic migraine หรือว่าไมเกรนเป็นไปไม่หายนะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็นแยกย่อยเป็นกรณีที่เป็น episodic migraine ที่มีความถี่ต่ำนะครับมีความถี่ปานกลางแล้วก็มีความถี่สูงนะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราพบผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับที่มีความถี่หรือความรุนแรงเนี่ย มันเป็น clinical character หรือว่าเป็นอาการแสดงที่แสดงออกมานะครับ แต่มันก็คือ symptom นั่นเองนะครับคือแปลว่า symptom แต่ symptom เนี่ยโดยรากศัพท์แล้วเนี่ยนะครับ symptom เนี่ยมันแปลว่า สิ่งที่แสดงออกมาโดยมีสาเหตุ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา imply ไปในเรื่องของ นะฮะเรื่องของไมเกรนก็คือว่าอาการความถี่ที่เป็นเยอะ ความรุนแรงที่เป็นมากนะครับจะเป็นตัวที่สะท้อนนะครับไปถึง โรคไมเกรนนะฮะโรคไมเกรนเนี่ยว่าสมองตอนนั้นเนี่ยมี hyper excitability หรือว่ามีความไว มากขนาดไหน จะเห็นว่าในตัวสีเหลืองๆนะครับก็คือในกรณีที่คนไข้เนี่ยไมเกรนนี่มีความถี่ต่ำ ในทางแสดงออกทางอาการเนี่ยนะครับแต่ว่าสมองเนี่ยนะครับก็คือจะไม่มีความไวต่อสิ่งกระตุ้นมากแล้วไม่ได้ generate คือไม่ได้สร้างความปวด แต่เมื่อไรก็ตามที่ความถี่พอเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ย นะครับตัวของสมองเนี่ยนะครับก็จะมีความไวเนี่ยมากขึ้น เมื่อสมองมีความไวมากขึ้นปุ๊บ เวลามีสิ่งกระตุ้นเช่นกระสุนกระตุ้นภายนอก นะครับเช่นเรื่องของแสงเสียงความร้อนพวกนี้ สมองก็จะมีการ generate หรือว่าสร้างความปวดได้เร็วมากขึ้น แล้วยิ่งความปวดที่สร้างได้เร็วมากขึ้นปุ๊บสมองก็จะถูก hypersensitize hypersensitize คือมีการเร่งทำให้เกิดความไวยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดเนี่ยนะครับคนไข้คนหนึ่งสมมติว่ามีอาการปวดหัวจำนวนวันปวดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยสมองก็จะยิ่งไวขึ้นพอยิ่งไวขึ้นโรคก็จะ disease ก็จะ progress มากขึ้น progress มากขึ้นความถี่ก็จะมากพอความถี่มากปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นสีแดงตัวนี้ก็คือเรื่องของ chronic migraine เพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของไมเกรนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจำนวน วันที่มีอาการปวดศีรษะนะฮะแล้วก็ความรุนแรงของอาการปวดศีรษะซึ่งสองอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่จะเป็นตัวเร้าจะเป็นสิ่งเร้าเป็นปัจจัยเสี่ยงมากที่สุดเลยที่ทำให้ progression ของโรคเนี่ยมันมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นสาเหตุที่ว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ไมเกรนคนหนึ่งที่เป็น episodic migraine แล้วมีการ นะฮะมีการ progress นะฮะการระยะของโรคเนี่ยกลายเป็น chronic migraine ปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงต่างๆมากเลยทั้งในเชิงของโครงสร้างนะครับที่ การยับยั้งความปวดของสมองเนี่ยนะฮะบางส่วนเนี่ยจะผิดปกติไปคือบริเวณของ midbrain นะครับซึ่งจะมีเขาเรียกว่า periaqueductal gray matter ตรงนี้ซึ่งจะเป็นการส่งสัญญาณที่จะยับยั้งอาการปวดเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างไป และนอกจากนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเชิงของฟังก์ชันของสมองอีกนะครับมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของ progression ของไมเกรนเพราะฉะนั้นไมเกรนเนี่ยเป็น dynamic disease คือมีการเปลี่ยนแปลงตลอด นะครับ สิ่งสำคัญตรงนี้จะนำไปสู่ข้อที่2ตรงนี้ฮะคือ การรักษาโรคปวดศีรษะไมเกรน คือถ้าเราเข้าใจ concept นะครับของ อาการปวดศีรษะไมเกรนกับ การ progression ของ disease เนี่ยเราจะแบ่งการรักษาไมเกรนออกเป็น2ก้อน ก้อนแรกก็คือเป็นการรักษาอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรน นะครับอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรน ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับการรักษาของเขาเนี่ยจะเป็นการ treat migraine attack แต่ไม่ได้รักษาโรคไมเกรนนะครับแต่รักษาอาการพูดง่ายๆคือว่าสมมติคนเป็น COPD คนเป็น COPD คือโรคถุงลมโป่งพอง การรักษาอาการก็คือรักษาอาการไอ ไม่ได้รักษาอาการ COPD แต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะอะไรเพราะว่า ในบางคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดว่า ยาแก้ปวดเนี่ยเป็นยารักษาโรคปวดศีรษะไมเกรนซึ่งไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย ยาแก้ปวดจะรักษาอาการปวดศีรษะในแต่ละครั้งเท่านั้น นะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็นการรักษา นะในเชิงป้องกันนะฮะ disease progression อันนี้คือเป็นการรักษาป้องกันโรค การรักษาป้องกันโรคเนี่ยนะครับเป็นการรักษาป้องกันโรคคืออะไรก็คือเป็นการที่จะทำให้นะครับเรื่องของ course progression ของ disease หรือว่า migraine เนี่ยนะครับ มันกลับมาเป็นน้อยลง ความถี่น้อยลง ความรุนแรงน้อยลง อันนี้คือเป็นการรักษาเราเรียกว่าเป็น preventive therapy ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ prevent disease progression นั่นเอง ใครเป็น chronic migraine การรักษาในเชิงป้องกันก็จะทำให้ จำนวนวันของอาการปวดศีรษะลดลง นะครับ หรือว่าใครที่เป็น episodic migraine แล้วมีอาการเริ่มปวดบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ การให้ preventive medication ก็จะป้องกันนะครับไม่ให้ความถี่ของ อาการปวดศีรษะเนี่ยเป็นบ่อยขึ้น และนำไปสู่ chronic migraine ในที่สุดนะครับ ซึ่งแต่ละ การรักษานะครับก็จะแบ่งเป็นทั้ง pharmacologic treatment และก็ non pharmacologic treatment คือรักษาด้วยการใช้ยาและไม่ใช้ยา การรักษาด้วยการใช้ยาก็คือพวกยาแก้ปวดนั่นแหละครับ ส่วนพวก non pharmacologic treatment ก็การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หลีกหนีสิ่งกระตุ้นในขณะนั้นนะครับ หรือว่าใช้เรื่องของความร้อนน้ำแข็ง ความเย็นกระตุ้น ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะดีขึ้นนั่นเอง เช่นการใช้ตัวของ cold pack นะครับ การรักษาด้วย disease progression ก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีทั้งเรื่องของ pharmacologic treatment แล้วก็ non pharmacologic treatment โดยที่ pharmacologic treatment เนี่ยก็จะมียาอยู่หลายตัวนะครับ ส่วน non pharmacologic treatment ก็เช่นการปรับไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ การลดสิ่งกระตุ้นนะครับ หรือ เป็นพวก cognitive behavioral therapy นะครับ นะโดยที่จุดมุ่งหมายของการที่เราจะรักษา โรคปวดศีรษะไมเกรนก็คือทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้น เมื่อเรามาทราบ concept แล้วว่ายาจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ทั้ง acute กับ preventive medication เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าในแง่ของ acute medication หรือยารักษาไมเกรนแบบเฉียบพลัน attack เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มอีก กลุ่มแรกก็คือเราเรียกว่า non specific medication คือเป็นกลุ่มยา รักษาอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับที่ไม่จำเพาะ ที่จะรักษาอาการปวดศีรษะจากไมเกรนเท่านั้น แต่ยัง ยากลุ่มนี้ยังไปรักษาอาการปวดหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างด้วย เช่นตัวอะซิตามิโนเฟนหรือว่าพาราเซตามอลแล้วก็ตัว NSAID ชนิดต่างๆ แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือเป็น specific medication ที่เป็นยาแก้ปวดนี่แหละ แต่ว่าจำเพาะต่อโรคปวดศีรษะไมเกรนมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือกลุ่มตัว ergotamine กับ triptan ซึ่งตัว ergotamine กับ triptan เนี่ยมันเป็น serotonin agonist ที่จะไปจับกับ receptor ของตัว serotonin receptor 5-HT receptor ตัวนี้ ทำให้ นะครับตัวของปลายประสาทเนี่ยไม่สามารถที่จะมีการหลั่งตัวสารอักเสบ ที่จะกระตุ้นความปวดออกมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการรักษาแบบ specific medication ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็น preventive medication ก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มเช่นเดียวกัน ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราจะมีอยู่อย่างเดียวก็คือเป็น non specific medication ซึ่งขณะนี้เราเรียกว่า traditional therapy ไปแล้ว พวก non specific medication เนี่ยทำไมต้องเรียกแบบนี้ก็เพราะว่ายาป้องกันไมเกรนในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันไมเกรน แต่จริงๆแล้วถูกออกแบบ มาเพื่อที่จะรักษานะครับโรคชนิดอื่น ได้แก่ anti epileptic drugs ซึ่งเป็นยาป้องกันที่จะป้องกันโรคลมชักนะครับ anti depressant นะครับก็คือเป็นยาที่เป็นยาต้านเศร้า calcium channel blocker หรือว่า beta blocker ก็ตาม ทั้งสองอันนี้ก็เช่นเดียวกัน คือไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันโรคปวดศีรษะไมเกรน แต่ว่า ได้มีการนำมาใช้ในการป้องกัน อาการปวดศีรษะ หรือว่าโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยให้ความถี่มันลดลง แต่ในขณะนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีตัวของ specific medication ซึ่งเป็น new era therapy new emerging therapy อะไรก็คือ anti CGRP ตัวนี้ นะครับซึ่งตัวของ anti CGRP เนี่ยถามว่าทำไมถึง specific ก็เพราะว่า ไมเกรน เวลามี attack หรือว่าคนไข้ที่เป็นถี่มากๆก็ตามแล้วอยู่ระหว่าง attack คืออาการปวดหายไปแล้วนะครับแต่ว่าระดับของสารตัวหนึ่งเนี่ยจะยังมีระดับที่สูงอยู่ สารตัวนี้เนี่ยก็คือเราเรียกว่าเป็น CGRP หรือว่า Calcitonin gene นะฮะ related peptide นะครับซึ่งถูกค้นพบมาเป็น 10 ปีแล้ว นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการพัฒนายาเพิ่งมาสำเร็จเอานี้ใน 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งตัวของ CGRP นี่มีความสำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้ ตัวของเซลล์ประสาทสมองเนี่ยมีความไวต่อความปวด แล้วก็สามารถที่จะส่งผ่านความปวดไปได้ นะครับ ในขณะนี้เนี่ยก็จะมียาที่พัฒนานะครับที่จะบล็อกตัวของ CGRP เนี่ยเราเรียกว่า anti CGRP นั่นเอง anti CGRP เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกเราเรียกว่าเป็น small molecule ก็คือเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก ซึ่งสามารถผ่าน blood brain barrier ได้ และไปออกฤทธิ์ที่สมอง ยากลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะลงท้ายด้วยคำว่า gepant นะครับลงท้ายด้วยคำว่า gepant ซึ่งในต่างประเทศก็มีบางตัวเนี่ยนะครับที่launch ออกมาแล้ว FDA approve แล้ว เช่น ubrogepant เป็นต้น ตัวนี้เนี่ยจะใช้นะครับแก้ปวดศีรษะไมเกรนเฉียบพลันได้ด้วยนะครับก็คือว่าใช้ปุ๊บนะฮะอาการปวดหัวก็จะดีขึ้น แต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งในกลุ่มนี้น่าสนใจมากก็คือ monoclonal antibody monoclonal antibody เนี่ยตัวโมเลกุลจะใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ผ่าน blood brain barrier แต่ site of action นะครับของตัว monoclonal antibody เนี่ย site of action จะอยู่ที่บริเวณของ trigeminal ganglion ซึ่งถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของ ไมเกรนแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่า ตัวของ trigeminal ganglia มีความสำคัญมาก ใน pathway ที่จะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะในไมเกรน นะครับ ซึ่งยาในกลุ่ม monoclonal antibody เนี่ยซึ่งกลุ่มนี้โมเลกุลใหญ่ไม่สามารถที่จะผ่าน blood brain barrier ได้ ก็จะมี action อยู่ 2 ลักษณะ ในกลุ่มแรกคือจะเป็น action ที่ monoclonal antibody ตัวนี้จะไปจับกับตัวของสาร CGRP เลย เพราะฉะนั้นก็จะบล็อก CGRP นะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่จะไป bind กับตัวของ CGRP receptor นะครับ ก็คือตัว erenumab ซึ่งมีในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับตัว galcanezumab ก็กำลังจะเข้าประเทศไทยเนี่ยนะครับในขณะนี้ นะครับ ใน 2 กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ในกลุ่มหลังก็คือ erenumab ตัวนี้ CGRP เนี่ยจะไปจับไปบล็อกที่ receptor นะครับทำให้ CGRP ธรรมชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะไปจับที่ receptor ได้ นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นยาที่ถือว่าเป็นความหวังใหม่ นะครับที่จะลดอาการปวดศีรษะไมเกรน โดยที่ตัว monoclonal antibody เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าจำเพาะนะฮะเป็นยาป้องกันที่จำเพาะต่อไมเกรน แล้วก็ทำให้อาการปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยความถี่เนี่ยลดลงคือไป modify disease progression และที่สำคัญคือยากลุ่มนี้ side effect น้อย และใช้นะครับเนื่องจาก half life มันยาวมากก็คือจะฉีดนะครับเดือนละ1ครั้งนั่นเองนะแต่อย่างที่ว่านะครับแล้วก็ยาใหม่ๆออกมาราคาก็อาจจะสูง นะครับแต่ก็ลองเลือกดูครับ มี choice ยาใน traditional therapy ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ในบางเคสก็อาจจะมีข้อจำกัดในการใช้ใน side effect วันนี้คุณหมอสุรัตน์ก็คงมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง concept เรื่องของการพัฒนายาบางตัวครับผมขอบคุณครับ